สวัสดีครับ ผม Eating with Atom นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบเจ้าระบบ Apple นะครับผมที่มันขึ้นอย่างนี้ แอพนี้ไม่ได้แชร์คุณอีกต่อไปในการใช้แอปนี้คุณต้องซื้อจาก App Store วิธีการแก้มีดังนี้นะครับผม ก็วันนี้เราไม่ได้ทำเรื่องกินอ่ะ เออ ให้เราลบแอปที่มีปัญหานี้ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่าง วิธีการก็คือลบแอปปุ๊บ หลังจากลบแอปเสร็จให้เราโหลดแอปเข้ามาใหม่ แต่ว่าแอปที่ผมโหลดใหม่แล้วมันคือแอป Shopee นะครับผมที่มันมีปัญหา นี่นะครับผมมันก็เลยใช้ได้อีกครั้งนะครับผม ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะครับผมอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับใครนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วย โอเคนะครับผมช่องผมเกี่ยวกับการกินนะครับผมใครชอบเรื่องกินเรื่องอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ